การคูณเวกเตอร์ด้วยค่าคงที่นะคะ เวลาเรามีเวกเตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะเอาค่าคงที่ไปคูณเขาได้ สิ่งที่มันจะเปลี่ยนก็คือ ถ้าเราคูณด้วยค่าคงที่ที่มีค่าเป็นบวกนะคะ แล้วก็มีค่ามากกว่าหนึ่งก็จะทำให้เวกเตอร์เนี่ยมีทิศทางเดิมแล้วก็ยืดยาวขึ้นนะคะ แต่ถ้าคูณด้วยค่าคงที่ที่เป็นบวกแต่มีค่าน้อยกว่าหนึ่งในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ยค่าของเวกเตอร์ก็จะลดขนาดลงนะคะ ส่วนถ้าเราคูณด้วยจำนวนที่เป็นลบนะคะ เราก็จะได้ เวกเตอร์ที่มีทิศทางที่ตรงกันข้ามนะคะ ก็คือ อย่างตอนแรกเนี่ยเรามีเวกเตอร์ v ตัวนี้ใช่ไหม นะคะ พอเราคูณด้วยลบหนึ่งเข้าไปนะคะ เราก็จะได้เวกเตอร์ v ที่มีขนาดเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าจะมีทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ก็คือจะเป็นเวกเตอร์นี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราคูณด้วยจำนวนลบที่ มีค่ามากกว่า ก็คือขนาดของมันมีค่ามากกว่าหนึ่งเนาะ ก็คือเช่นคูณด้วยลบ หนึ่งจุดห้า ดังอันนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ก็จะยาวขึ้นแต่ว่ามีทิศทางตรงข้ามนะคะ ถ้าเกิดคูณด้วยจำนวนเป็นบวกก็ลักษณะนี้เช่นคูณด้วยสองนะคะมันก็จะยืดขึ้นทิศทางเดิมนะคะ คูณด้วย หนึ่งส่วนสอง หรือคูณด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็จะทำให้เวกเตอร์สั้นลงแต่ทิศทางเดิมนะคะ